ผมอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์เสื้อชาเนล โคตรปั่นนะเสื้อลายใบกัญชา จากซูบาสะ จัดไปดีครับหนึ่งตัว
ออกล่าผ้าเก่า
ออกล่าผ้าเก่าสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์เนี่ย ปกติปัฐวิกรณ์เนี่ยผมจะมาวันธรรมดา แต่วันนี้มาวันเสาร์คนแม่งโคตรเยอะเลยนี่ EP นี้ ผมจะมาล่าของที่ราคาต่ำกว่า50 บาทลงมาจะเข้าเฉพาะร้านที่ราคาต่ำกว่า50 บาทมาดูที่ว่า เรทราคาเนี้ยถูกๆแบบเนี้ยผมจะหาของได้หรือเปล่าดังนั้นเราก็ต้องไปหาร้านที่อย่างเช่น3ตัวร้อย4ตัวร้อยตัว20อะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันมีหลายร้านโอเคไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับไป โอเคเดี๋ยวพาไปดูร้านนี้น่าสนใจนี่เลย20 บาท นี่เลยรู้สึกจะเป็น ดูจากผ้าแล้วน่าเป็นงานญี่ปุ่น ไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง20 บาท ราคาโคตรดีเลยทุกคน ดูนะดูเรื่อยๆนะฮะ ผมหลุดตัวไหนไปก็สามารถบอกได้นะนี่งานเก่า ญี่ปุ่นนะครับ กลิ่นมันจะเป็นแบบเอกลักษณ์มากเลยกลิ่นกระสอบญี่ปุ่น นะใครที่เปิดผ้ากระสอบน่าจะรู้อะ ไปเรื่อยนะครับ ดูนี่ก่อน20 บาท ดูซิเราจะได้กี่ตัวนี่มีอยู่ 2-3 ราวนะ ทุกแบรนด์ก็เยอะนะญี่ปุ่น ผมว่าต่ำกว่า50 บาทอะผมว่ามีของดีๆนี่ มอไซค์ Uniqlo นะฮะสายมอไซค์นะตระกูลพวกซีนะครับ Super Cub ติดขาดไปนิดนึง ไปก่อนใครอยากได้ก็มาเอาเองนะฮะพวกงานเก่าญี่ปุ่น ผมว่าดีนะครับตัดเย็บดีนะเนี่ย high school ญี่ปุ่น งานญี่ปุ่น ลิสเตอร์ ผมต้องได้ครับนี่ เดี๋ยวอาจจะมาทำให้อีก EP หนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะเอาเฉพาะเจาะจงราวแบบถูกๆนะครับบางทีผมไม่ได้หยิบตัวไหนไป ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> บางทีผมอาจหลุดไปนะฮะบางทีเห็นแหละแต่ไม่ได้เอาไปเพราะว่าเราอาจจะไม่มีลูกค้า สายนั้น ครับเสื้อบางตัวคนอื่นขายง่ายแต่สำหรับผมขายยากอะไรเงี้ยก็เลย อาจจะไม่ได้เอาไปนะ วันนี้ก็เจอ FC นะครับก็มาทักทายกันก็ขอบคุณมากนะครับเจอกันก็ทักทายกันได้นะครับ สำหรับ FC ช่องเรา เสื้อตัวนี้คุ้นๆ อย่าบอกนะมันกัปตันซึบาสะ โอ้โหจริงๆด้วย ใครชอบการ์ตูนเรื่องนี้ไหมฮะ ซึบาสะ จัดไปดีครับหนึ่งตัว กัปตันซึบาสะ ใครที่ยุครุ่นเดียวกับผมเนี่ยมันต้องเคยดูแน่นอนนะ มาดูราวต่อไปครับ นี่จะเจอป้ายพวกนี้บ่อยมากเนี่ยญี่ปุ่น เอ้ยแชมเปี้ยนสวย เปลี่ยนไปตัวแล้วกันจัดไป งานอะไรวะเนี่ย ยูเวนตุสบาร์เซโลนา น่าจะเป็นงานบอลหรือเปล่า เอาไปดีไหมงานสวยดีแล้วไซส์มันดีด้วย เอาไปหนึ่งตัวแล้วกันจัดตัวนี้ไป <laughs> จัดเผื่อขายได้นะเผื่อสายบอลเขาชอบ อ้าว Diamond Diamond Supply จัดไปดีครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ โหเปิดหัวราวนี้ก็ดีแล้วอะ มิชลินมิชลินดูก่อน นี่เป็นแบรนด์ Converse Justice League เป็นเสื้อเด็กนะครับเนี่ยสวยมาก Balance ตัวนี้สวย Adidas อุ้ย Gibson Firebird นี่งาน Uniqlo นะฮะ แต่เปื้อนนิดหน่อย เอาไปหน่อยแล้วกันนี่เราได้1ตัว2ตัวครับซึบาสะ3ตัว4ตัว Diamond แขนยาว แล้วก็5ตัว นี่ Gibson Firebird แหม จัดไปฮะตัวนี้เดี๋ยวพาไปร้านต่อไปครับ จัดไปทุ่มๆได้มาแล้วนะครับตัวละ20 บาทได้มา5ตัวหมดไปแล้ว100 บาท นะครับเอาไปขายต่อได้แน่นอนนะครับนี่จัดไปเดี๋ยวพาไปดูร้านต่อไปครับจะถึงร้านเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับว่าจะไปร้านไหนนะเดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่ง เขาเรียกว่าอะไรตลาดใหม่เหรอ ตอนนี้ก็กำลังเดินออกมาจากฝั่งเก่านะครับ ดูบรรยากาศกัน โอ้วันนี้ของเยอะมาก อยากสับเราแบบผ้าบ้านอะดูซิว่ามีผ้าบ้านหรือเปล่า อยากเจอ feel แบบงานไทยเก่างานผ้าบ้านอะไรเงี้ยดูกัน นี่30 บาท นี่ ผ้าบ้านผ้าบ้าน ดูนะ อาจจะมีอะไรหลุดมาก็ได้พวกโดเรมอน นี่ผ้าบ้านก็จะปนๆกัน ไม่แน่นะอาจจะมีของดีก็ได้นะเดี๋ยวมาสับ ให้ดูแบบขำๆนะนี่นะ นี่ก็จะเจองานพวกนี้ ผมว่ามันก็สนุกอีกแบบนะ เสื้อชาแนลเย็ดเค แบรนด์เนมด้วยว่ะ <laughs> เนี่ยมันสนุกดีผมว่ามันดีอะ เย็ดเคเสื้อกุชชี่ โคตรปั่นอะ สีกุชชี่นะเนี่ย30 บาท หลวงปู่เข็มฮะ ก้าวแรกไม่เป็นไรนะฮะก้าวต่อไปไฟไหม้สบงหลวงปู่เข็ม <laughs> เอ้ยเหล่านี้แม่งมันดีวะ AIS ลูฟี่อ่ะ นี่คือความมันของผ้าบ้าน นี่เศรษฐีนี สนุกดีวะ เนี่ยเป็นเสื้อพวกเสื้อแถมเสื้องานกิจกรรมต่างๆนะครับเนี่ย โอเคไม่มีอะไรละเดี๋ยวพาเดินไปดูเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพามาดูร้านนี้ นี่เลยถูกใจผมมาก40 บาท3ตัว100นี่สภาพผ้าโคตรดีเลย13 ตัว 100นี่โอเบอ่ะ โอเบนะฮะ ไปเดี๋ยวมันมีราวนู้นอีกราวหนึ่ง ขอสับราวนี้ก่อน แรงเลอร์แรงเลอร์ แต่มันต้องเอาไปซักหน่อยนึงนะโอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย3 ตัว 100เนี่ย ดูนี่จะมีวงป่ะ <laughs> นี่ทำให้ดูนะครับว่า ของดีอ่ะไม่ต้องแพงก็ได้ แต่ถ้าไปของแพงอ่ะมันก็จะมีตัวเลือกได้เยอะกว่านะฮะนี่ผมจะ อยู่ที่เรทราคานี้ไม่เกินตัวละ50อ่ะ อาจจะมีของดีก็ได้นะครับ นี่ Toy Story มาดูอีกราวนึง นี่เป็นลายศิลปะหรือเปล่า ขอสัก3ตัวนะครับราวนี้ สวยดีแต่เปื้อนนิดหน่อย ใครก็ไม่รู้ ลายกัญชาลายกัญชา เอาไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวมีคนชอบสายนี้นะมีลูกค้าสายนี้อยู่จัดไป1ตัวนะฮะเสื้อลายใบกัญชา จัดไป เจอเสื้อวงเฉย ดู นี่ Black Sabbath โอ้ สกินจมดีมาก สีโคตรพาสเทลอ่ะ อ๋อจัดตัวนี้เป็น1ตัว Black Sabbath ครับ ลุย แม้บอกแล้วของดีนะฮะของดีไม่ต้องแพงก็ได้แค่ต้องขยันหาหน่อย ลายมันเพียบเลย40 บาท ร้านนี้ผมเคยมาสับหลายครั้งแล้วนะครับมีของดีมาก3ตัว100ซื้อรวมไปก็ตกตัว30 บาท นะครับยังไม่ได้เลยขายตัวละ100ขายไม่ออกจริงๆขายตัวละ50อย่างกำไรเลยทุกคน นี่ครับนี่มันคือความมันของราวที่มันถูกๆนะครับ นะเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่ที่ทุนยังไม่เยอะ ถ้าผมมีทุนผมก็จะสับราวนี้เหมือนกันผมว่ามันมันดีอะ ความสุขมันอยู่ตรงที่เนี่ยระหว่างทางเว้ยระหว่างที่เราสับอะ ได้ของไม่ได้อีกเรื่องนึง นะครับ สับราวให้สนุกครับทุกคน ผมได้มา2ตัวแล้วผมจะเอาอะไรอีกตัวหนึ่งวะ เอานะครับเผื่อมันมีของดี I love I love I love นี่ผมเข็ดเลยผมจะไม่เอาไปอีก ขายอีกไม่ออกเลย <laughs> ขออีกสัก1ตัว เนี่ยลายสวยๆเพียบเลยร้านนี้ แล้วผ้าก็เหมือนจะลงใหม่นะครับเพราะมันยังมีความยับอยู่นะ พวกลายพวก งานอาร์ต นี่คล้ายๆพูมาคุมบ้า <laughs> เสื้อลายโคตรปั่น ข้าวขาวนะครับ UFO รถทริปนะครับ เป็นของโอเนวี่นะครับ งานจะเป็นแบบพวกงานแฟชั่น เสร็จนี้เดี๋ยวพาไปลื้อกองประคองชีพ <laughs> น่าจะ3ตัวร้อยเหมือนกัน นะวันนี้เราเล่นในเวท3ตัวร้อยไม่เกินตัวละ50ดูเอาเองนะครับ คนไหนสนใจก็ตามมาได้เลย ถ้าคลิปออกไม่แน่เสื้ออาจจะยังอยู่ นะครับ หรือว่าอาจจะไปแล้วก็ได้ ดูกันเลย เอ้ย Wu-Tang ว่ะ นี่ Wu-Tang นะครับ ลายเสือ โอ้ย สวยมาก 2019 Wu-Tang รู้สึกจะเป็นงานแฟชั่นมั้ยเนี่ย เอาดีไหมทุกคน มีข้างเดิมนะครับ งานแฟชั่นแต่ลายสวยดีอะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน จัดไปตัวนี้ตัวหนึ่ง Wu-Tang นะครับ สายฮิปฮอป ลายกล้วย งานใหม่นะครับ แขนจ้ำคอจ้ำ งานอะไรไม่รู้อะแต่ผ้าโคตรบาง ขาดด้วย มินเนี่ยน โอเคหมดแล้วเราได้3ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ Black Sabbath ก็มี Wu-Tang แล้วก็สายเขียวครับ จัดไป เดี๋ยวไปคิดตังค์เดี๋ยวพาไปร้านต่อไปครับ ได้มาแล้ว3ตัว เดี๋ยวร้านสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลื้อกองประของชีพโอ้คนเยอะมาก คนเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปลื้อ ขอเก็บนี่ใส่กระเป๋าก่อน เดี๋ยวเตรียมตัวไปลื้อนะครับ ร้านสุดท้ายสำหรับวันนี้ โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับว่าในกองมีอะไรบ้าง นี่เลยเสื้อลายสวยๆเพียบเลยนะ มาเอาเองเลยนะ นี่ไนกี้งานป้าย
ไอ้เหี้ย คุณไม่ใช่
นี่สักพักเดี๋ยวผมจะกลับแล้ว
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไอ้ยี่กูเจอป้ายสวยนั่นน่ะ กูเจอป้ายสวย ไอ้ฮาร์ดบอกเดินพ่อค้าไม่มาทำเฉย
โอเค เราก็ได้3ตัวนะครับ จากร้านนี้เป็น Treasure สีแดง แต่นี่ เย็บได้ไม่มีปัญหา จัดไปก่อนสภาพโคตรดีงานป้าย แล้วก็ดิสนีย์ สกรีนเหนียว แต่ได้อยู่แต่แท้แน่นอน นี่แล้วก็แชมเปี้ยน big logo แล้วแชมเปี้ยนมา2ตัว ไซส์ใหญ่ จัดไปครับ
เนี่ยตัวนี้เฟี้ยวอยู่นะเพื่อน
3ตัวครับ
เรา
บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับว่าที่เราไปล่ามาที่ตลาดปัฐวิกรณ์เนี่ย เราได้อะไรบ้างกับ EP นี้นะครับ ล่าของที่ราคาต่ำกว่า 50 บาท วันนี้ผมได้มาหลายตัวเลย ไปดูกันทีละตัวครับ นี่คือเสื้อที่เราล่ามาได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูทีละตัวเลย ไปดูพร้อมกัน เราได้ตัวนี้มาตัวแรกนี่เลย ตัวนี้คือเสื้อกัปตันซึบาสะนะครับ เบอร์ 10 เลย เป็นการ์ตูนเกี่ยวกับฟุตบอลน่ะ ถ้าใครรุ่นเดียวกันกับผม น่าจะเคยดูอะนะฮะ ตัวนี้นี่ซึบาสะครับสวยมาก เป็นเบอร์ 10 เลย ลายของกัปตันซึบาสะเลยนะครับ ตัวนี้ ปั๊มคอนะครับ แจ่มมาก ตัวที่2ก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นแชมเปี้ยนนะครับ ป้ายแชมเปี้ยน เป็นเสื้อยืดเปล่าธรรมดานะครับ แต่มีโลโก้แชมเปี้ยน เมื่อก่อนคือ ขายดีมากนะครับ แชมเปี้ยนนะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะ drop แล้ว แต่ผมว่าก็ยังมีคนใส่สายนี้ดูมันใส่ง่ายนะครับ นี่มันมินิมอลดี มีแค่ โลโก้ปักตามสไตล์แชมเปี้ยนนะตัวนี้นะเป็นเสื้อเปล่า ไซส์ดีไซส์ น่าจะ XL ก็เลยหยิบมานะครับตัวนี้นะแชมเปี้ยน นี่ตัวที่3ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นลายนี้ครับให้ดู ยูเวนตุสนะครับกับบาร์เซโลนา น่าจะเป็นงานฟุตบอลอะไรสักอย่างนะแต่ผมเห็นว่าลายมันสวยดี แจ่ม ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็น Diamond Supply ครับแบรนด์สเก็ตนะเมื่อก่อนผมชอบ เสื้อแบรนด์นี้มากเพราะว่า cutting มันสวยดีนะครับผมเก็บเป็นเกือบ10ตัว และก็เอกลักษณ์ของ Diamond ก็คือตัวนี้ ป้ายตรงชายเสื้อนะ Diamond แจ่มนะครับตัวนี้แขนยาว ตัวสุดท้ายสำหรับร้านแรกนี่เลยก็จะเป็นตัวนี้นี่ Firebird ตัวนี้ทำร่วมกับ Uniqlo Gibson Firebird นะฮะนี่เลยเป็นลาย Gibson แบบนี้เลยไซส์ดี สภาพสวย แต่มีรอยเปื้อนนิดหน่อยนะครับผมว่าไม่เป็นปัญหา นะครับเพราะว่าลายมันดีนะ แน่นอนพูดถึงแบรนด์กีตาร์ Gibson นะใครที่เล่นดนตรีนะต้องรู้จักยี่ห้อนี้แน่นอนตัวนี้เป็น Gibson Firebird นะสวยมาก นี่ แจ่มเลยทีเดียว โอเคหมดแล้วร้านแรกเราได้มา5ตัวไปดูร้านที่2นี่เลย40 บาท3ตัว100เป็นสมุนไพร นี่ นะฮะ ปั๊มคอนะครับไซส์ดี แจ่ม ตัวต่อไปก็จะเป็นเสื้อวงนะครับมันอยู่ติดกันเลยก็จะเป็นตัวนี้ Black Sabbath Heavy Metal นี่เลยผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้วงนี้นะแต่ ผมชอบดีนะตอนนี้ผมชอบเสื้อวงที่มันมีแต่ฟอนต์อะนะ ไซส์ดีด้วยสภาพดีแล้วก็ตัวสุดท้ายนะฮะนี่แหละครับตัวนี้เป็น Wu-Tang นะครับ ฮิปฮอปนะแต่มันเป็นลายเสือผมชอบที่เป็นลายเสือเพราะว่าผมเกิดปีเสืออันนี้ไม่เกี่ยว นี่ลายมันสวยนะครับตัวนี้จะเป็นงานแฟชั่น ป้ายหายแต่ลายดีก็เลยหยิบมานะครับ จับเลย ร้านนี้ผมได้3ตัวนะครับแนะนำเลยร้านนี้ของดีๆราคาถูกๆก็ร้านที่3ก็จะเป็นการรื้อกองประคองชีพนะฮะตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้ Thrasher ฮะสภาพใหม่มาก ไซส์ L เด็กนะครับเป็นเสื้อเด็กนะ นี่เลยแต่ตรงนี้มันจะขาดตรงนี้หน่อย นะตรงนี้ไม่เป็นปัญหานะครับเพราะว่า ตะเข็บมันแตกเฉยๆไปเย็บตะเข็บเข้าก็เรียบร้อยแล้วสบาย นะแล้วงานป้ายสภาพคนใหม่ Thrasher ตัวต่อไปได้ไซส์เด็กแล้วตัวนี้ เป็นงานดิสนีย์ครับ สกรีนแบบดีอยู่ ดิสนีย์ แล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายนะวันนี้เราได้แชมเปี้ยนไอ้แชมเปี้ยนมา2ตัวเลยนะวันนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น big logo ปั๊มคอแชมเปี้ยน แล้วก็สกรีนแบบเนี้ยสภาพดีมาก แต่ตัวนี้ไม่มีไองานปักตรงแขนนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะ ก็จะเป็นสกรีนแบบนี้เฉย สภาพดี ไซส์น่าจะ 2XL นะครับ แจ่มเลย สรุปนะครับ วันนี้เราได้เสื้อมาทั้งหมด 11 ตัวนะฮะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ EP นี้ทำให้ดูว่าเนี่ยเสื้อราคาที่มันไม่ถึง 50 บาทเนี่ยก็มีของดีเหมือนกันนะครับ ใครที่อยากได้ตัวไหนที่ผมไม่ได้หยิบมาก็ตามไปได้เลยที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ FC ที่ทักทายกันนะฮะ เจอที่ไหนสามารถทักทายกันได้ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ EP หน้าจะพาไปที่ไหนฝากติดตามรับชมนะครับ ส่วน EP นี้ไปละเจอกัน สวัสดีครับ